สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้มาสอนวิธีทำนกติดคู่ให้ดูกันนะครับผม คือติดคู่นี้มันจะมีโอกาสผสมพันธุ์สำเร็จเยอะนะครับผม เป็นการเทียบจนกว่านกจะ นอนด้วยกันนั่นเองนะคือพูดง่ายๆคือกว่าจะติดคู่มันนานนะเราต้องเทียบนานนะครับผม แล้วพอเราแยกมันจะมีอาการหงอยนะเหมือนของผมตอนนี้นะ พอเราแยกตัวเมียออกจากตัวผู้นะครับตัวเมียตัวผู้มันก็จะนั่งหงอยนะครับผมนั่งซึมจุกไปหลังตลอดเวลาเมื่อตัวเมียไม่ได้เทียบอยู่ด้วย อืมเพื่อนๆเข้าใจไหม อ่าเดี๋ยวจะมาอธิบายชัดเจนนะ การติดคู่ที่เราจะทำนะครับผมเพราะว่า นกกรงหัวจุกถ้าเราปล่อยไปเลยนะทั้งผู้ทั้งตัวเมียนะครับผม อ่าเขาก็จะตีกัน จะตีกันทีนี้ทำให้บาดเจ็บทำให้ตายได้นะถ้าเราไม่ได้ดูนะ อย่าชะล่าใจนะบางทีตัวเมียตีตัวผู้ตายมันก็มีนะครับผม อ่าเราก็ต้องทำให้ชัดเจนด้วยการที่ว่า เราเทียบก่อนนะ อืมบางคนก็เทียบเป็นอาทิตย์นะเป็นเดือนนะเทียบสักอาทิตย์พอนะครับผม เราไม่ต้องใช้เวลามากขนาดนั้นโดยการห้อยกรง ให้ติดกัน แล้วก็เอาโคนตรงกลางโคนใหญ่ๆครับผมตั้งให้หันมาครับเข้าหากัน เทียบจนกว่าแน่ชัดจนกว่าจะติดคู่นะครับผม อืม จนกว่าเช็คแล้วว่านก เข้ามานอนใกล้กันนะครับผม เราจึงสามารถมั่นใจได้นะครับผมว่า อ่ามันติดคู่แล้วนะ อืมและอีกอย่างหนึ่ง ให้สังเกตนะนกติดคู่ตัวผู้มันจะไม่ค่อยกินอาหารนะครับผม อ่าอาหาร น้ำอะไรมันจะกินน้อยนะครับผม แล้วถ้าติดเมื่อไรให้เราสังเกตดูนะถ้าเราแยกตัวเมียออก ตัวผู้จะต้องนั่งหงอยๆนะนะจะต้องนั่งแบบ เหมือนเป็นโรคซึมเศร้าประมาณนั้นนะ ซึมๆไปเลยนะครับผม แล้วก็ ถ้าติดคู่จริงๆแล้วเราจึงเอาเข้ากรงผสมพันธุ์ ขั้นตอนนี้มันสำคัญนะครับผมเพราะว่าถ้าเพื่อนๆปล่อยไปเลยเหมือนที่บอกจิกตีกัน อ่า เราต้องสังเกตเวลาตอนนอนนะเหมือนเรากรงมาเทียบไว้กลางคืนเราสังเกตมาดูนะครับผมว่า อ่ามันยังไงอ่ะมันมันนอนใกล้กันไหม ต้องสังเกตนะครับผมก็คือสังเกตวิธีตอนนอนนั่นเองนะครับผม หาที่น้องๆถามมามากนะตัวผู้กับตัวเมียตัวไหนรำมันรำทั้งคู่นะครับผมทั้งตัวเมียทั้งตัวผู้นะ อ่าแต่ตัวเมียจะรำสวยๆกว่าถูกต้องไหมก็เหมือนผู้หญิงที่รำนะ ผู้หญิงที่เต้นเห็นไหมสรีระ แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเราต้องดูให้ดีนะครับผมเพราะว่าเพศนี้ผมเห็น มันปราบเซียนกันมาเยอะ นะครับผมปราบเซียนกันมา นักต่อนักนะจึงทำให้เราต้องมั่นใจใน มันก็สู้ตรวจเพศไม่ได้นะครับผมนกกรงหัวจุกมันสู้ตรวจเพศไม่ได้นะ ไอ้นั่นมันชัดเจนนะครับผม อ่านกกรงก็เหมือนกันบางตัวใหญ่แล้วก็ยังดูไม่ออกนะครับผม ชงมันผู้มันก็มี หลายอย่างนะแต่ว่าเราเทียบกันจนได้เข้าคู่ก่อนนะนี่นะพอเข้าคู่ก่อนเราจะเอาไปผสมพันธุ์นะครับผมแล้วเราเอาไปผสมพันธุ์แล้ว นกกรงหัวจุกถ้าได้กินหนอนไม่ถึงมันก็ไม่มันก็ไม่เคยนะ อ่าหลายอย่างนะครับผม เพราะว่าผสมแล้วจิกไก่กิน อ่าปัญหาอีก แล้วแต่เทคนิคนะแต่ตอนนี้ผมมั่นใจนะครับผม คนเก่งๆเยอะนะตอนนี้คนเก่งๆเขาผสมนกได้เยอะแยะนะครับผม ลุ้นเหมือนกันได้ปลดล็อกนกกรงหัวจุกได้นะ อ่าเพราะว่าผมเชื่อว่าคนเก่งเยอะตอนนี้คนเก่งเยอะทั่วประเทศไทยนะครับผมที่สามารถ เอ่อเขาสามารถปล่อยเลยก็ได้นะครับผมเขาคัดไว้เฉพาะตัวเก่งๆไว้ตัวไม่เก่งก็ กลับคืนสู่ธรรมชาติได้นะครับผมอ่าวันนี้ก็ ดีใจนะครับผมที่เพื่อนๆหันมา ผสมพันธุ์นกแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับผมจะมันจะได้ปลดล็อกนกกรงหัวจุก ง่ายขึ้นนะง่ายขึ้นและดีขึ้นนะครับผม พูดถึงการเข้าคู่ไปถึงการผสมพันธุ์แล้วนะครับผม อ่าการผสมพันธุ์ได้ดีนะ กรงจะต้องอยู่แบบธรรมชาติแล้วก็จะต้องไม่มี <coughs> มนุษย์ไปรบกวนนะครับผม อ่าคือไม่ใช่ที่คนเดินพลุกพล่านอะไรแบบนั้นไม่เอานะมันต้องธรรมชาติที่สุด มีน้ำมีหญ้ามีดินมีอะไรให้ครบทุกอย่างนะแล้วทีนี้มันจะ ตอบแทนมาอย่างสมบูรณ์แบบนะ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผม อ่าทำกรงให้เหมือน ธรรมชาตินะแล้วก็กลับมาสู่การ ทำให้เข้าคู่กันอีกนะเข้าคู่ก็ เพื่อนๆจะต้องเลือกพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับผมอ่าพ่อพันธุ์ส่วนมากเขาจะใช้เป็นอ่านกเข่ง นกที่เขาเข่ง ลูกเพาะสายเลือดของเขานะครับผม ตัวเมียเขาก็จะไปหาตัวเมียที่ร้องตัวเมียลูกของตัวเก่ง หรือว่าตัวเมียพา หน้านวลลูกผสมอะไรที่เก่งๆที่เราคัดมาแล้วนะครับผม อ่าเพื่อนๆก็ไม่ต้องไป โทษเขานะครับผมว่า ทำไมอ่า ทำไมแพงจังจากฟาร์มนะครับผมบางทีเขาผสมหลายรอบนะ นกเก่งของเขานกเก่งตัวผู้นกเก่งตัวเมียเขาเอาค่อยไปค่อยมานะครับผม ถ้าว่าแพงก็ว่าเขาไม่ได้นะครับผมเพราะว่านกกรงหัวจุกมันเกิดคอกนึงแค่สามใบเองไข่นกกรงหัวจุก อ่าเราก็ไปว่าเขาละไม่ได้นะเพราะว่าต้นทุนเขา บางตัวตายบางตัวทำไม่ดีแม่มันเตะ แม่มันเตะไข่ทิ้งแม่มันเตะตัวอ่อนทิ้ง เตะลูกนกกรงหัวจุกทิ้งมันก็มีนะ อ่าวันนี้มาพูดถึงการเข้าคู่นะครับผม กว่าฟาร์มเขาจะทำสำเร็จมันก็ลำบากนะครับผมแต่ตอนนี้คนเก่งเยอะผมบอกเลยนะ อ่าได้ลุ้นกันนะครับผมถ้าปลดล็อกนกกรงหัวจุก เอาตะครั้งนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้ครั้งไหนได้แล้วเพราะว่ายากเลยนะครับผม เพราะว่ามีท่านสสเขาหลายจังหวัดเขาช่วยกันนะ เขาบอกเลยว่าทุบหม้อข้าวหม้อแกงนะครับ ปีนี้ ถ้าว่าไม่ผ่านก็ปีอื่นยากแล้วนะ อ่า เรามาวัดกันในปีนี้ว่าจะได้ไม่ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆผสมนกกรงหัวจุกได้กันเยอะๆ แล้วก็ปล่อยคืนสู่กับธรรมชาติบ้าง ทีนี้มันมีเหตุผลเลย มันมีน้ำหนักที่จะ ปลดล็อกได้ง่ายขึ้น จริงไหมครับผม ก็เลยเอาจุดนี้มาฝากเพื่อนๆกันนะครับผม อ่า ให้ได้ช่วยกันนะครับผม ช่วยช่วยช่วยนะ ถ้าผสมได้เยอะๆก็ปล่อยๆไปบ้างนะครับผม ตัวไหนเสียงเพี้ยนๆก็ปล่อยๆไปบ้างนะ อ่า แต่เสียงเพี้ยนเก่งก็มีนะ วิดเวียววิดเวียวจริงแต่ว่าไปสนามมันลงกินรางวัลมันกินที่หนึ่ง มันก็เยอะ แต่วันนั้นเลย เวลาอยู่ที่บ้านนั้นมันติดลูกนกเราเลยทีนี้ลูกนกเราก็ร้องวิดเวียวหมดเลยทีนี้ อ่า อันนี้ผมไม่เถียงนะครับผม เพราะว่านกกรงหัวจุกเสียงเพี้ยนแล้วกินหัวมันก็เยอะนะครับผม อ่า แต่ว่าผมไม่ชอบอย่างเดียวคือ มันจะทำให้ลูกนกที่บ้านเราติดไปด้วยนะ อืม แต่ว่ามองให้เป็นข้อดีไปแล้วกันนะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ เอาข้อมูล ติดคู่นกแล้วก็ไปผสมพันธุ์นก แล้วก็รณรงค์นิดนึงนะครับผมในการ ปล่อยนกนะ ช่วงนี้ผมจะรณรงค์ให้เพื่อนๆปล่อยนกมากหน่อยนะครับผม เพราะว่า ถ้ามียังไงอ่ะ เพื่อนๆปล่อยนก อ่าออกเฟซบ้างออกอะไรบ้างสื่อออนไลน์มันเป็นการรณรงค์นะ พอช่วยๆกันเยอะๆมันมีน้ำหนักในการปลดล็อกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ